สำหรับเพื่อนๆที่จะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติต่างๆเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยเฉพาะแผ่นดินไหวที่มีแทบจะทุกวันก็ว่าได้ ซึ่งสำหรับคนไทยเรานั้นอาจเป็นเรื่องไม่ปกติเท่าไหร่ และเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินกัน ดังนั้นในคลิปนี้จึงนำเสียงเตือนภัยต่างๆที่ใช้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาเป็นตัวอย่าง เพื่อเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นจะได้รู้ทันท่วงทีหากมีเหตุการณ์เตือนภัยเกิดขึ้นเหมือนกับชาวญี่ปุ่นกันนะครับ จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักเสียงเตือนภัยต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ไม่ถึงกับว่าจะต้องนำไปคิดหรือวิตกกังวลว่าหากเดินทางไปแล้วจะต้องเจอ ถ้าหากว่าเรากังวลเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เที่ยวไม่สนุกได้ และขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่าเปิดฟังคลิปเสียงนี้นะครับในที่สาธารณะในประเทศญี่ปุ่นนะ เพราะว่าอาจจะสร้างความตื่นตกใจให้กับผู้คนได้แล้วก็อาจจะผิดกฎหมายได้ด้วยนะครับ มาเริ่มฟังเสียงแรกกันเลย
緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。
เสียงแรกก็คือเสียงเตือนภัยแผ่นดินไหวล่วงหน้า ซึ่งกระจายผ่านทางทีวีนะครับ ถ้าหากว่าใครไปนอนอยู่ตามโรงแรมที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ระหว่างที่นอนอยู่เนี่ยเปิดทีวีทิ้งไว้ แล้วได้ยินเสียงนี้เนี่ยก็คือให้เตรียมตัวนะครับ จะเกิดแผ่นดินไหว หลังจากที่เสียงเตือนดังขึ้นสักพักเนี่ยจะมีผู้ประกาศมาประกาศว่าเขตที่แผ่นดินไหวนั้นเป็นเขตบริเวณไหนบ้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชื่อจังหวัดนะ จะไม่ใช่ชื่อเมืองแล้วก็บนหน้าจอก็จะปรากฏรูปแผนที่ที่จะได้รับแผ่นดินไหวขึ้นมาด้วยนะครับ เสียงเตือนที่เตือนในทีวีนี้จะดังในวิทยุเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเปิดวิทยุทิ้งไว้นะครับ เสียงต่อมาจะเป็นเสียงที่ดังจากโทรศัพท์มือถือของทุกๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเชื่อมกับเครือข่ายของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มือถือของเราก็จะดังไปด้วยนะ และนี่คือเสียงเตือนที่จะดังจากโทรศัพท์มือถือนะครับ
地震です。地震です。地震です。
และอันนี้คือเสียงเตือนสำหรับแผ่นดินไหวขนาดที่เกิน หก ริกเตอร์ขึ้นไป ซึ่งจะเปิดทางช่อง เอ็น เอช เค เจ็ด ช่องทางด้วยกันก็คือ เอ็น เอช เค Education ที วี เอ็น เอช เค General ที วี เอ็น เอช เค วิทยุ เอ็น เอช เค วิทยุ สอง เอ็น เอช เค เอฟ เอ็ม เอ็น เอช เค บี เอส ไอ และ เอ็น เอช เค บี เอส Premium เป็นเสียงที่จะดังขึ้นตามช่องทางต่างๆของ เอ็น เอช เค เนี่ยก่อนที่จะตัดรายการปกติออกไปเข้าสู่รายการที่เกี่ยวข้องกับการรายงานแผ่นดินไหวที่เกินกว่า หก ริกเตอร์โดยเฉพาะ และถ้าเกิดว่าเรากำลังเดินอยู่ด้านนอก เราอาจจะได้ยินเสียงเตือนลักษณะนี้นะครับ เป็นเสียงเตือนแผ่นดินไหวที่มาจากตามบ้านเรือนที่เขาติดระบบเตือนภัยไว้นะครับ
地震が来ます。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 
หลังจากเกิดแผ่นดินไหวแล้ว หากแผ่นดินไหวมีจุดศูนย์กลางใต้ทะเล ก็อาจจะเกิดสึนามิขึ้นได้ และนี่คือสัญญาณเตือนสึนามิบนทีวีนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่ด้านนอกกำลังไปเที่ยวอยู่บริเวณใกล้ๆกับชายหาด ใกล้ๆกับทะเล และได้ยินเสียงไซเรน ได้ยินเสียงประกาศตามนี้นั่นก็คือสึนามิอาจจะกำลังเข้ามาให้รีบขึ้นไปยังพื้นที่สูงโดยทันทีซึ่งเราอาจจะสังเกตดูจากคนท้องถิ่นก็ได้ว่าคนญี่ปุ่นเขาวิ่งไปทางไหน หรือสังเกตสัญลักษณ์ทางหนีสึนามิจากทางป้ายที่อยู่ตามถนนหรือว่าข้างๆถนน ป้ายเป็นเสียงเตือนที่ไม่อยากจะได้ยินเลยก็ว่าได้ เป็นเสียงเตือนจากการโดนโจมตีไม่ว่าจะเป็นโจมตีทางมิสไซล์ การก่อการร้ายหรือว่าการโจมตีโดยอาวุธเสียงเตือนต่อไปจะเป็นเสียงเตือนจากทางมือถือ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับน้ำท่วม ภัยพิบัติจากน้ำ หรือว่าแลนด์สไลด์ หรือภัยพิบัติที่จะต้องมีการอพยพออกจากบริเวณนั้น ซึ่งจะดังจากมือถือของทุกๆคนและนี่คือเสียงเตือนสึนามิ ซึ่งจะผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
津波です。津波です。津波です。
ทั้งหมดนี้คือเสียงเตือนภัย และยังมีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่จะบอกว่าวันนี้คือวันปกติ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการทดสอบลำโพง การทดสอบระบบเตือนภัยนะครับ ซึ่งจะเปิดทุกๆ ห้าโมงเย็นของทุกๆวัน แต่ละพื้นที่จะมีเสียงเพลงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
本日は黄色い緊急速報です。黄色い地震ですお願いいたします。お客様の優先席の横についてお願いいたします。じゅうしちじさん
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ววันนั้นๆก็คือวันปกติหนึ่งวันที่กำลังจะผ่านไปนะครับ เป็นเสียงเวลา ห้าโมงเย็นทุกวัน จากประสบการณ์ที่เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นมาอย่างมากมายนะครับ ขอบอกว่ายังไม่เคยเจอเสียงเหล่านี้เลยนะ จะเจอแต่แผ่นดินไหวแบบเล็กๆน้อยๆ ซึ่งมันไม่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการสร้างตึกสร้างอะไรที่รองรับแผ่นดินไหวได้ในปริมาณที่รุนแรงอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ต้องกังวลนะครับ เที่ยวได้อย่างสบายใจ เที่ยวได้อย่างสนุกเต็มที่ไปเลย ที่ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าอ่ะเสียงเหล่านี้คือเสียงที่เราจะต้องเตรียมตัวแล้วเท่านั้นเองครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะ อาจจะอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าเบียร์ก็เสริมเพิ่มเติมลงในคอมเมนต์ได้นะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆที่กำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ทำคลิปมาเยอะมาก แทบจะไม่มีคนดูเลย YouTube ซ่อนช่องไปหมดเลย ฝากเพื่อนๆด้วยนะ กดติดตาม ถ้าไม่กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบคลิปท่องเที่ยว ชอบคลิปรถไฟ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ